อ้าวน้องซัมเมอร์พร้อมแล้วนะ
No.
เอาซัมเมอร์ครับ
Come on. สวัสดีครับผู้ชม
โอเคครับ มีพร้อมยัง
ไม่
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่อง djung tv นะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนะครับ Halloween เนี่ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยโตแล้วแล้วก็ถามกี่วันกี่ครั้งเนี่ยก็บอกว่าปีนี้ไม่ออกไปเดินแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชม นั่น เมื่อวานนี้เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาคุณผู้ชมครับ <laughs> ต้องการอยากจะออกไป trick or treat นะครับเมื่อวานเลยต้องรีบไปซื้อชุดมานะครับแล้วก็ได้มาเป็นชุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซัมเมอร์
I don't know.
ซัมเมอร์ยังไม่รู้จักเลย ผมก็ไม่รู้จักมันเหมือนกัน
Dino the dinosaur.
Dina, who's
ดีโน่
Dino.
ดีโน่ the dinosaur นะครับผมก็ไม่รู้อะไรเมื่อวานเรารีบไปซื้อมาเนี่ยขายเกือบหมดเกลี้ยงร้านแล้วแล้วก็ได้ชุดนี้มาก็เลย <laughs> ต้องให้น้องซัมเมอร์ใส่ชุดนี้แหละสรุปแล้วก็เลยต้องเป็นชุดนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินที่ตามหมู่บ้านนี่แหละในหมู่บ้านเราเองน้องนโมเนี่ยไม่ไปนะครับปีนี้ไม่ได้ไปเพื่อนๆนะครับไม่ครบแล้วก็ เอ่ออย่างที่เล่าให้ฟังปีที่แล้วนะครับผมว่าเขายังเอ่อคิดอะไรบางอย่างอยู่นะครับของเรื่องปีที่แล้วนะฮะปีนี้ก็เลย เอ่อยังไม่อยากออกไปนะครับวันนี้รีบมากเลยนะครับผมพยายามจะมาถ่ายคลิปไฟหน้าบ้านเรายังไม่ได้จัดเลยไม่ได้แต่งเลยเพราะปีนี้กะไม่ได้เล่นนะครับเลยเลยเอาไฟพอดีมีเก็บเอาไว้เลยทำไฟหน้าบ้านให้เป็นสีแดงๆแค่นั้นเองไม่ได้แต่งอะไรเลยเอาขนมวางไว้ที่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเด็กๆมาก็มาหยิบไปนะครับระหว่างที่เราไม่อยู่บ้านอันนี้เพิ่งล้างจานเสร็จพอดีคุณผู้ชมก็ รีบหน่อยนะฮะวันนี้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ให้ดูหน่อย
No.
เอาแล้วหน้าอยู่ไหน นี่หรอ
<laughs>
เอ้านี่หรอ อ๋อหน้าอยู่ตรงนี้ นี่นะอ่ะ ไหนพูดดิได้ยินไหมเนี่ย
Hi.
หาย โอเคครับโอ้ยซัมเมอร์สูงนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อย เฮ้ยสูงกว่าแล้ว โอ้โหนี่นี่ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่คุณผู้ชมไม่เห็นนี่กล้องอยู่นี่โอ๊ยโอ๊ย ระวังหล่น เอานี่หน้าอยู่นี่นี่เอาแล้วมันจะไปมองเห็นได้ไงอ่ะ
ก็มองไม่เห็นไงเอามือลง
อ๋อ คุณผู้ชมนี่มันชุดผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ใส่ผู้ใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอดีซัมเมอร์นี่หน้าอยู่ตรงหน้าอกไหนยกมือขึ้นดิ เอานี่ไงมัน นี่หูหน้าอยู่ตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรเอาไปกัน
Man,
ไป ไปไหนอ่ะ
I'm scared.
<laughs> กลัวอะไรอ่ะ ซัมเมอร์ซัมเมอร์บอกกลัว เอาแล้วจะเดินไปไหนอ่ะวันนี้เขาเดินไปนู่นกันแล้ว
เดินอ้อมไปทางโน้นเลยเดินไปโน้น
เหมือนบีเดินอยู่กับตัวอะไรไม่รู้อะตัวใหญ่มากเลย <laughs> นี่นี่ไปบ้านนี้ดีกว่าเร็วเขารออยู่แล้ว
โอเคปะ
อ่ะ เดินเข้าไป
เอาละเดินเข้าไป
ผมลืมตัวชอบไปมองหน้านี่แต่จริงๆหน้าอยู่นี่
อาจจะ
เฮ้ย นั่นคนนั่งอยู่เหรอ
ไม่ใช่ไม่มีใคร
โอเคไปดิ
I cannot see.
เดินไป
ไม่แขนขึ้นเอาแขนลงจะไม่จะได้มองเห็น
เดินเข้าไปดิเดิน เห็นยัง
No.
นี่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 ก้มลงมา ก้มลงมา เออ เห็นยัง
อือฮึเห็นไหม
No! No. Get out of me!
<laughs> เอาเดินโอเคเดินมา เดินมาได้ละ เดินมาเดินมา เยอะเราเดินมา เดินไปอีกนั่นมันแฟบเลยอ่ะ
โอ้ย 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 ตายละ เอ้า ทำไงอ่ะ
มา
Just deflated it. Oh, I stepped on that.
นี่นี่ทางนั้นทางนั้น
Put your arms down. โอเคปะ Yeah.
Fabulous. I'm coming halfway to you.
<laughs>
Oh my goodness. Happy Halloween. Have an amazing night.
Happy Halloween บรรยากาศตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมก็หนาวหนาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือพรุ่งนี้เนี่ยเด็กทุกคนต้องไปโรงเรียนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยตรงกับวันอังคาร เอ่อเสียดายถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่า
What is he doing?
We'll keep walking.
Thank you, Beast! Mister B.
ไปละไม่ตาม
Holy moly.
ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้วฉันไม่ตาม
โห
I'm, I'm taking an airhead.
เอาซัมเมอร์เข้าไป อุ้ย <laughs> ไม่แต่ถ้ามันล้มมันก็ไม่เจ็บใช่ป่ะ เออ คือหลังจากปีนี้เนี่ยเราก็ ไม่รู้นะ ผมมีความรู้สึกว่าเด็กๆเขาก็ ไม่รู้อยากจะ ใส่คอสตูมออกมาเดินอีกหรือเปล่านะครับ ก็อย่างปีนี้นี่ก็ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่มีใครเล่นแล้ว เพราะว่าถามมาตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนใจตอนนี้นี่เอง วันนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักนะ ธรรมดาหมู่บ้านปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เดินที่นี่นะครับ เราไปอีกที่หนึ่งอยู่บ้านคุณตาด้วย นะครับ ปีนี้มาเดินหมู่บ้านตัวเองรู้สึกคึกคักนะ เด็กๆเยอะมากเลยเนี่ยวันนี้
Oh, what? Who's that?
<laughs>
Patrick Chicken. Hello, sir.
ใช่
Hey, Barney. Oh, hey, Dino. Well, let's go on the J J's house. Wait, wait, wait.
คุณผู้ชมแล้วเมื่อกี้ตลกมากเลยนะ มีเด็กคนหนึ่งมาลากซัมเมอร์จะเอาซัมเมอร์เข้าบ้านเฉยเลย <laughs> ดึงคอไปเฉยเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
Special. I'm a beautiful love. Um.
<laughs>
Yeah, I reach that?
อืม อืม Thank you. Thank you ยัง
Thank you.
โอเค <laughs>
เอาเต้นมา
เป็นไร
Come on.
Come on, girl, girl.
เด็กวันท่านี้
You're looking great! You know, Dino on the cartoon kind of ran a little faster, but you're just having a slow night. Okay, which one do you like best? Kit Kat Reese's. Uh, Kit Kat, of course. Okay, Dino, try and be good out there. It's hard for you. I know it's really hard.
Happy Halloween.
Happy Halloween!
Happy Halloween
I love it!
ดีนะฮะ บางหลังเขาก็ถามด้วยนะ ว่าเราแพ้ถั่วหรือเปล่า หลังนี้เขามีหมาหลายตัวเลย มันเลยเห่าซัมเมอร์ใหญ่เลย ทำตัวสูงดิ
Somebody said I'm six four.
ไม่เมื่อไป
He's taller than you guys.
Yeah. เมื่อไปบ้าน
โหบ้านนี้แต่งน่ากลัว คุณผู้ชมบ้านนี้แต่งดีมากเลยอ่ะ มีควัน โหแล้วมีเปิดเพลงด้วยนะฮะ บ้านนี้นี่จัดเต็มเลย ดูข้างบนหน้าต่าง โอ้
Not sure about the dinosaur. Slow moving in that there, uh, Dino. Happy Halloween to you. Look out there. Everybody goes on the step. Enjoy. Yep. Thank you.
คุณผู้ชมครับ วันนี้มีคนชอบชุดซัมเมอร์เยอะมากเลยอะเดินผ่านไปไหนบอกมีแต่คนบอกชอบชอบ ปีหน้าใส่ชุดนี้อีกไหม
No.
เอา <laughs> ไม่เอาละ
Going, Dino.
This way.
You're getting close. Happy Halloween.
There you go.
<laughs> คุณผู้ชมตอนนี้เราเดินวนกันมา เกือบจะทั่วหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วตรงนี้มืดมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางบ้านเราแล้ว ปีนี้อาจจะดูเหงาๆนิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าน้องนโมก็ไม่ได้
I wanna go.
เอ่อมาเดินด้วยนะฮะปีนี้ ช่วงนี้เนี่ยใบไม้ร่วงนะฮะคุณผู้ชม เพราะงั้นเวลาเราเดินไปเนี่ยตลอดทางนี่ก็มีแต่ใบไม้ทั้งนั้นเลยนะฮะช่วงใบไม้ร่วง ถึงบ้านเราแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าขนมเราจะหมดไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราทิ้งขนมไว้หน้าบ้าน โอ้หมดจริงๆด้วย หมดเกลี้ยง ซัมเมอร์ไม่มีให้ซัมเมอร์แล้วนะ
Oh my god, so much candy.
ฮะ
ไว้อย่างนี้ก่อนเอกไว้อย่างนี้ก่อน
Trick or treat!
นโมวันนี้มาแจก ขนมเติมขนมให้แทน
Take my bag. Look at how much candy I got.
นะฮะ โอเคโอเควางไว้งี้ก่อนใช่ป่ะ
เอาวางไว้งั้น
โอเค ไป เอาเอาไปไหนอ่ะเฮ้ยซัมเมอร์ขโมยทำไม
เอาไปให้เขาก็ได้นี่
เอานี้ลุงตีกับป้านี่มาแล้ว
มากระโดดตรงนี้หน่อยมาเต้นตรงนี้หน่อยละ
มากระโดดหน่อยเร็ว
มาเต้นตรงนี้นะ มาเต้น มาต้อนรับหน่อย มาเต้นต้อนรับลุงตีหน่อย
ตี
ดีไปดี
สวัสดีค่ะ
เดินเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปกับตัวนี้หน่อย
ถ่ายรูป
ดูดูซัมเมอร์สูงขนาดไหนนี่ โอ้โห
ตัวสูงเนี่ย
ดูดิซัมเมอร์ยืดตัวดิ
จำยืนนี่ยืนนี่ไปเตี้ยแต่
ยกดิ โอ้โห
ไหนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอ้
อาวีถ่ายรูป
ใส่เข้าไปเมื่อกี้นี่
เพื่อนเพื่อนก็มาเพื่อนก็มาเอาขนมแล้วนี่นี่ นี่ขนมมาเอามาขนมแล้ว
There's candy. There's candy inside. There's candy in the front.
คุณผู้ชมตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็ถ่ายบรรยากาศ
ทำไมมือหมาพี่มือหมาพี่เย็นมากอะ
ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เย็นเหรอ หนาวหนาวตกลงซัมเมอร์สนุกไหม ปีหน้าเอาอีกไหม
Uh, as a different costume.
อ๋อจะเอาชุดอื่นแล้ว ไม่เอาชุดนี้นะครับ
Happy Halloween.
Happy Halloween นะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในช่อง djung tv นะครับ วันนี้ผมเอกและครอบครัวขอลาไปก่อนนะครับ
We're gonna eat.
สวัสดีคร
We're gonna
ับ
we're กินขนม
โอ้ยวันนี้ซัมเมอร์ได้ขนมดีๆเยอะเลยนะ
I got re
แล้วทำไมเขาให้ซัมเมอร์เยอะอ่ะ
because they love me.
อ๋อเขา ซัมเมอร์บอกว่าเขาชอบชุดซัมเมอร์
I got Reese's. I got big one, and I got small one, and I got I got a lot of these. And I got these. I got Skittles.
อือฮึ
I got Twix. I got Swedish Fish. I got Snickers. I got, what is this? Sweet Tarts, Airheads, Jolly Ranchers, Laffy Taffy. I got Kit Kat, and I got a big one, and I like these. I like these. And then I got gummy bears.
หน้าบ้านเรานี้หมดยังลองเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยดิ หน้าบ้านเรามีอะไรให้คนอื่นเปล่า คนอื่นให้เราละ ของหน้าบ้านเราเราไปเติมของเรียบร้อยแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะ ดูดิมีใครมาเอาไหม
No.
โอ้ยเงียบแล้วเนาะ นี่ของยังเต็มอยู่เลย
We
รอบ นี้
if if we if we would have came back earlier, people would have gotten some because we would have put some out.
โอ้ใช่ เพราะมันหมดไป รอบนั้นโอเค
I need to blow my nose.
bye bye
I'm gonna explode.